はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องปัจจัยในการเลือกเล่นตัว sub class นะครับ ก็เป็นคำถามยอดนิยมตัวหนึ่งที่ถามกันมาตลอด โดยเฉพาะตอนที่มีการอัปเดตคลาสใหม่เข้ามานะครับ ว่าเลือกเล่นเป็นคลาสนี้ เราควรจะเลือกคลาสรอง sub class เป็นคลาสอะไรกันดี ซึ่งความจริงเรื่องนี้เนี่ยผมมีการทำไปตั้งแต่ part แรกของตัวคลิปข้อมูลคลาสกันแล้วนะครับ แต่ก็เป็นคลิปที่ทำมาเกือบจะสองปีแล้ว แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆเข้ามา ก็เลยอยากจะมาทำการอัปเดตกันในคลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับวิธีการเลือกตัว sub class นะครับ ผมจะขอแบ่งเป็น สาม อย่าง อย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่องของตัวอาวุธนั่นเองนะครับ ก็คือเรื่องของตัวอาวุธที่เรามีการใช้งานนะครับ เราก็ดูกันไปเลยว่าเราต้องการใช้อาวุธอันไหน เราก็เลือกเล่นคลาสนั้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่อาจจะชินจากสมัยของ pso สอง นะ ในสมัยของ pso ทู นะครับ ตัวอาวุธอ่ะ มันจะมีการระบุไว้เลยว่าอาวุธตัวนี้สามารถใช้งานกับคลาสหลักคลาสไหนกันได้บ้าง แต่ว่าอันนั้นน่ะก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่มาในโลกของ New Genesis กันแล้วนะครับ คือฝั่งของ New Genesis ในตอนนี้ มันจะดูไปเลยว่าอาวุธอันนั้นน่ะมันเป็นอาวุธประจำของคลาสไหน ซึ่งคลาสนั้นก็จะสามารถใช้งานได้ แล้วก็จะดูทั้ง main แล้วก็ sub กันด้วยนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเลือกเล่นเป็นตัวคลาส Slayer Sub Browser ซึ่งคลาส Slayer เนี่ยอาวุธประจำตัวก็คือจะเป็นตัวอาวุธกัน slash หรือกัน blade แล้วก็ตัว Browser เนี่ยก็คือจะมีเป็นดาบคู่กับตัวรองเท้าใช่ไหมก็คือจะสามารถใช้งานอาวุธสามอย่างนี้ได้ ก็คือทั้งตัวอาวุธกัน slash เอยดาบคู่เจ็ตบูทเนี่ยก็คือสามารถใส่ใช้งานได้ ก็คือจะดูทั้งตัวคลาสที่เป็น main แล้วก็เป็น sub นะครับถามว่าใครที่เล่นคลาส main เป็นคลาสนี้ แต่อาวุธที่อยากเล่นเนี่ยดันไปอยู่อีกคลาสหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเลือก sub class ที่เป็นเจ้าของอาวุธนั้นนะมาใช้งานกันได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกที่ให้ดูเรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธเป็นหลักนะ แล้วก็ทีนี้ถัดมาก็คือ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ต้องการจะเล่นอาวุธของตัว sub class เนี่ย ต้องการเล่นแค่อาวุธหลักเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีโบนัสที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมเราก็ไปดูที่เรื่องหัวข้อต่อไปได้เลยครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว skill ว่าเราต้องการจะเอา skill ของตัว sub class อันไหนเนี่ยมาใช้งานกับเรานะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ไปดูที่ตรง class counter
よく来たな。
อ่ะมาที่ตรง class counter นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรง skill tree กัน ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะไล่กันไปทีละคลาสเลยนะครับ ว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันจะมีจุดเด่นตัว skill ที่มาช่วย support เรายังไงกันบ้าง ตอนที่มันถูกเลือกมาเป็น sub class นะครับ อ่ะเริ่มจากตัว class Hunter กันก่อนเลยสำหรับตัว class Hunter นะครับ ก็คือผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่จะมาช่วยเพิ่มความถึกอ่าให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นสอง skill นี้ ก็เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็น Massive Hunter หรือก็คือตัว Hunter Physics นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็น skill แบบกดใช้งานนะ เมื่อกดใช้งานไปแล้วปุ๊บ มันจะมีการลดความเสียหายที่ได้รับลงไป แล้วก็ยังมีความสามารถในการต้าน knockback กันด้วยนะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าหากว่าเราโดนโจมตีหนักๆ มีการโดนระเบิดไปเนี่ย เราจะไม่กระเด็นแล้ว เพราะว่ามันเป็น skill ตัวนี้มาช่วยกันอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถลดความเสียหายลงไปได้เยอะถึง ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ มีเวลา สามสิบ วิ แล้วก็ cooldown แบบ สาม นาทีนะ แล้วก็ยังมี skill ส่วนเสริมที่มันจะมาช่วย support ให้กับตัว Massive Hunter ของเรากันด้วย อันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัว skill ที่มันจะลดเวลาของตัว skill ลงไป แต่ก็จะมีระยะเวลา cooldown ที่น้อยลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยก็คือจะเป็นตัว skill ส่วนเสริมที่เมื่อเอฟเฟกต์ของตัว skill เนี่ยหมดลงไปแล้วปุ๊บในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งาน พี เอ แล้วโดนโจมตี มันจะมีโล่ที่จะช่วยลดความเสียหายลงไป ซึ่งก็จะลดได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้คือตัว skill Massive Hunter หรือ Hunter Physics นะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Flash Guard นะครับ Flash Guard เนี่ยเข้าใจง่ายมากเลยนะ ก็คือมันจะเป็นการลดความเสียหายที่เราได้รับก็คือเป็น Damage Resist นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าอัพไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลดความเสียหายให้แบบในทันทีแล้วก็ตลอดเวลากันด้วยไม่ไม่เหมือนกับตัว skill อันนี้นะครับ คือเนี่ยถ้าหากว่าเราอัพแบบเต็มที่ก็คือจะเป็นเลเวลสิบห้า ก็จะมีการลดความเสียหายลงไปได้เยอะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นคลาสที่เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่แบบว่าอาจจะโดนโจมตีบ่อยยังหลบหรือว่าป้องกันไม่เก่งอะไรแบบนี้ก็คือสามารถเลือกเล่นตัวคลาส Hunter เนี่ยมา save ชีวิตให้กับเรากันได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวคลาส Fighter สำหรับคลาส Fighter นะครับผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่อ่าคนล้มต้องซ้ำ <laughs> ก็คือมันจะเป็น skill ที่จะมีการเพิ่มความสามารถตอนที่ monster มีการล้มลงหรือว่ามีการเบรกอยู่นั่นเองนะครับ ก็เริ่มจาก skill แรกก็จะเป็นตัว skill ที่มันจะมีการเพิ่ม damage ให้กับเราตอนที่ศัตรูมีการล้มลงอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งล้มทั้งสองแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Physical Down Element Down เนี่ยก็จะส่งผลเหมือนกันโดยที่จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นตอน skill ตอนเลเวลสิบเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่ง skill อีกหนึ่ง skill นะครับก็ส่งผลตอนที่ศัตรูมีการล้มลงเหมือนกัน โดยจะมีการเพิ่ม พี พี ให้กับเราเนี่ยฟื้นขึ้นมาไวขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนเลเวลสิบห้าเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม พี พี เร็วขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคลาสที่ส่งผลตอนที่ศัตรูแบบมีการล้มลงอยู่นะ แล้วก็ถัดมาคลาส Ranger สำหรับคลาส Ranger นะครับผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่เป็นการแก้สถานะผิดปกติ แล้วก็เป็นคลาสสายจืดจางนะครับ ก็คือเริ่มจาก skill แรก skill แรกนะครับมันจะเป็น skill ที่จะเป็นการต้านสถานะผิดปกติ อย่างเช่นถ้าหากว่าเรามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดนสถานะผิดปกติตัวนี้ แต่ถ้าหากเป็น skill ตัวเนี้ยมันจะช่วยลดให้มันน้อยลงไปอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนเลเวลสูงสุดก็คือจะเป็นเลเวลสิบห้า จะมีการลดลดโอกาสติดเนี่ยลงไปเยอะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง skill อีกหนึ่ง skill นะครับก็เป็น skill ที่เกี่ยวกับสถานะผิดปกติเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยมันจะทำงานตอนที่เราติดมาแล้วอ่ะอย่างเช่นหากว่าเอ้ยเรามี skill ป้องกันสถานะผิดปกติเนี่ยแล้วเราแบบยังอุตส่าห์โดนอีกเนี่ย skill ตัวนี้ก็จะแบบมาช่วยเราอีกทีนึงก็คือมันจะลดเวลาของสถานะผิดปกติลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนเลเวลสิบเนี่ยมันจะมีการลดลงไปเยอะถึงครึ่งหนึ่งกันเลยนะ ก็คืออย่างเช่นถ้าหากว่าเราติดสถานะผิดปกติตัวนี้มีระยะเวลา หกสิบ วินาที ก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียว สามสิบ วินาทีประมาณนี้นะครับ นี่คือสอง skill ที่เกี่ยวกับสถานะผิดปกตินะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว skill Obscure Form หรือก็คือ Stealth Style นะครับ มันจะเป็น skill ที่จะลดค่า Hate หรือก็คือค่าความสนใจของศัตรูนะครับ ก็คืออย่างเช่นเวลาที่เราไปลงตัว quest แบบหลายๆ คนไปลง Urgent Quest อะไรแบบนี้ ถ้าหากมีการอัพ skill ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราแทบจะไม่โดน monster เล็งกันเลยนะครับ เพราะว่ามันลดค่าให้ลงไปเยอะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยนะ เรียกได้ว่าแทบจะไม่โดนเล็งกันเลยทีเดียวถ้าหากว่ามีการอัพ skill ตัวนี้กันมานะครับ ก็เลยจะเป็นคลาสที่ผมจะเรียกว่าเป็นคลาสสายจืดจางนะ อ่านี่คือตัว skill จุดเด่นของตัวคลาส Ranger แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคลาส Gunner กันบ้างนะครับสำหรับคลาส Gunner นะครับผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่เพิ่ม พี พี เร็วขึ้นจากการโจมตีของเรานะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้การโจมตีปกติเนี่ยโจมตีใส่ monster มันก็จะมีการเพิ่ม พี พี ใช่ไหมครับ ซึ่งตัว skill ของคลาสนี้ก็จะมาช่วยมันเพิ่มได้มากขึ้นนั่นเอง ก็คือจะเป็น สอง skill นี้ เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็น Attack พี พี Recovery ก็คือจะเป็นตัว skill ที่เมื่อเราทำการโจมตีไปแล้วปุ๊บก็จะมีการเพิ่ม พี พี มากขึ้นตอนเลเวลสิบห้า จะมีการเพิ่ม พี พี มากขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นตัว skill Overwhelm มันจะเป็น skill ที่หากว่าเราทำการโจมตีใส่ monster ที่ไม่ใช่บอส ไม่ใช่บอสนะครับ ถ้าหากว่าเป็น monster ปกติทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นการแสดงเอฟเฟกต์ออกมา ก็คือจะมีการเพิ่ม พี พี เร็วขึ้นเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เป็น พี พี แบบจากการโจมตีนะ ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ย มันก็จะมีการเพิ่ม พี พี มากขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ หมายความว่าถ้าเราสู้กับตัว อา monster ที่แบบเป็นบอสเนี่ย มันจะเป็นแค่ skill อันแรกที่จะมีการ active ขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าสู้กับ monster แบบปกติทั่วไปเนี่ยสอง skill นี้ก็จะทำงานทั้งคู่กันเลยประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเพิ่ม พี พี ไวขึ้นเนี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สอง ตัวกันเลยนะ อ่ะแล้วก็ถัดมา ถัดมาก็จะเป็นคลาส Force กันบ้างนะครับ ซึ่งคลาส Force ก็จะมีนิยามที่ว่าเป็นการเพิ่ม พี พี เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นการฟื้น พี พี แบบตามปกตินะครับ คลาส Gunner เนี่ยเป็นการฟื้นจากการโจมตี แต่คลาส Force จะเป็นการฟื้นแบบตามปกตินะครับ เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็น พี พี Convert ตัว พี พี Convert นะครับ เป็น skill แบบกดใช้งานนะ เมื่อทำการกดใช้งานไปแล้วปุ๊บ มันจะมีการหัก เอช พี ของเราลงไปเล็กน้อย แต่ก็จะมีการเพิ่ม พี พี แบบตามปกติเนี่ยไวขึ้นอีกหลายเท่าตัวกันเลยนะครับ ซึ่งตอนเลเวลห้า ซึ่งตอนเลเวลห้านะครับ มันจะมีการเพิ่ม พี พี เร็วขึ้นเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเพิ่ม พี พี ตามตามปกติเนี่ยเร็วขึ้นถึง หก เท่าตัวกันเลยนะครับ ซึ่งก็จัดว่าค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็จะมีเวลาอยู่ที่ สามสิบ วิ แล้วก็เวลา cooldown อยู่ที่ สาม นาทีด้วยกันนะครับ แล้วก็ skill ข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็น skill เสริมที่ทำให้ตัว พี พี Convert นั้นจะสามารถทำการ stack เนี่ยเพิ่มได้กลายเป็น สอง stack นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเต็ม stack แรกไปแล้วปุ๊บ cooldown เนี่ยก็จะนับอันต่อไปให้กับเราในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น พี พี Recovery Up ก็คือจะเป็น skill ที่จะเพิ่ม พี พี แบบตามปกติเนี่ยเร็วขึ้นไปแบบตลอดเวลาไม่เหมือนกับ skill อันแรกที่แบบเป็นการกดใช้งานนะครับ ซึ่งอันนี้ตอนเลเวลสิบห้า ก็จะมีการเพิ่ม พี พี เร็วขึ้นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอันนึงก็คือเป็น skill ที่เรียกได้ว่ามันจะทำให้ตัวคลาส Force เนี่ยมีความแบบน่าใช้มากกว่าคลาส Gunner ก็คือจะเป็นตัว Killing พี พี Gain นะครับ Killing พี พี Gain คือตัว skill ที่ถ้าหากว่ามี monster ตายในระยะใกล้ๆตัวเรา มันจะมีการเพิ่ม พี พี ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือจะเหมาะกับตอนที่เราไปฟาร์มใน พี เอส ซี Bird ตอน พี เอส ซี Bird เนี่ยเราจะแบบมี monster ตายกันเยอะมาก พี พี ของเราเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถใช้งานท่า พี เอ ท่าเวทเนี่ยได้แบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นว่าใครที่กำลังจะแบบไปฟาร์ม monster เนี่ย คลาส Force ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยให้เรามีการเพิ่ม พี พี ให้แบบเร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวคลาส Force นะ แล้วก็ถัดมาเป็นคลาส Techter สำหรับตัวคลาส Techter นะครับผมจะให้นิยามไว้ว่าจะเป็นคลาสที่เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวเกจ Photon Blast Photon Blast ก็คือจะเป็น ulti เป็นท่าไม้ตายของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีการเพิ่มความเร็วขึ้นมาจากการใช้ตัวคลาส Techter เป็น sub class ได้ด้วย ก็คือจะเป็นสอง skill นี้ และจาก skill อันแรกนะครับ ก็คือจะเป็น skill ที่ถ้าหากว่าเราทำการโจมตีใส่ monster ที่มีการแพ้ธาตุที่ตรงพอดี ก็จะมีการเพิ่มเกจ Photon Blast ให้ไวขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนับไม่ว่าจะเป็นทั้งการโจมตีเวทที่ตรง แล้วก็รวมไปถึงตัวอาวุธที่มีธาตุตรงกับศัตรูแพ้ทางกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนที่เลเวลสูงสุดนั้นเลเวลสิบห้า ก็จะมีการเพิ่มเกจ Photon Blast นะครับ เร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็ถัดมาจะเป็น skill อ่า Awake L ตัว skill Awake L นะครับ เป็น skill ที่ถ้าหากว่าเราไปอยู่ใกล้ๆกับ monster ที่เป็นระดับบอส มันจะมีการเพิ่มเกจ Photon Blast ให้ไวขึ้นนะครับ ซึ่งตอนเลเวลสิบนั้น ก็จะมีการเพิ่มเกจ Photon Blast เร็วขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ หมายความว่าเวลาที่เราไปสู้กับบอส ไปอยู่ใกล้ๆมันเนี่ย แล้วก็แบบยังมีการใช้ท่าที่ตรงอีก ก็จะมีการเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกเยอะกันเลยสำหรับการเก็บในเรื่องของตัวเกจท่าไม้ตายนะครับ อันนี้คือตัวคลาส Techter นะ ถัดมาก็จะเป็นคลาส Braver กันบ้างนะครับสำหรับคลาส Braver ผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่จะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ เอช พี ให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบคลาสที่จะสามารถช่วยเราสามารถเซเวอร์ได้ดีมากขึ้น ก็เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็นตัว skill ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเลสตาซานะครับเลสตาซาเนี่ยก็คือเป็นดอกไม้สีเขียวที่เป็นไอเทมฟื้นเลือดของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ตัวนี้ก็จะทำให้มันมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอนเลเวลสิบนั้นจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น skill ที่เกี่ยวกับเลสาไซเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว skill ที่เมื่อเรากดใช้งานเลสาไซไปแล้วปุ๊บ มันจะมีการเพิ่ม พี พี ติดไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนเลเวลสามเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม พี พี เข้าไปอีก สามสิบ พี พี ต่อการกดใช้งาน หนึ่ง ครั้งนะ แล้วก็ถัดมา ถัดมานะครับ มันจะเป็นตัว Break From เอช พี Gain ก็คือเวลาที่เราโดนศัตรูโจมตี knockback มา ก็คือแบบว่าเรามีการกระเด็นแล้วก็พลิกตัวอะไรแบบนี้เนี่ย เราจะสามารถทำการกดกระโดดเพื่อทำการพลิกตัวกลับมาได้ เมื่อทำการพลิกตัวกลับมาได้ปุ๊บ ก็จะมีการฟื้น เอช พี ให้กับเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนเลเวลห้านั้น จะมีการเพิ่ม เอช พี กับเราเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของเรากันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถึงจะโดนโจมตีแบบกระเด็นมาเนี่ย ก็สามารถทำการฟื้นเลือดได้แบบในทันทีกันด้วย แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Mighty Guard สำหรับตัว Mighty Guard นะครับ เป็น skill ที่เมื่อเราทำการกดใช้งาน Weapon Action ค้างเอาไว้ แบบว่าสามารถทำการการ์ดการป้องกันได้เนี่ย มันจะทำให้เราลดความเสียหายที่ได้รับลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยังมีการเสีย พี พี เนี่ยน้อยลงไปอีก สิบ พี พี กันด้วยนะครับ แต่ว่า skill ตัวนี้มันจะไม่ได้ active กับทุกอาวุธนะ เพราะว่าแต่ละอาวุธเนี่ยไม่ได้ใช้แบบกดใช้งาน Weapon Action แล้ว มันจะสามารถทำการกดการ์ดได้บางอาวุธเนี่ยมันเป็นการใช้งานท่าการโจมตี เพราะฉะนั้น skill นี้ก็อาจจะมีการจำกัดเรื่องของตัวอาวุธกันซะหน่อยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นสาม skill แรกที่เกี่ยวข้องกับการฟื้น เอช พี เป็นหลักนะครับ อ่ะแล้วก็ถัดมา ถัดมาก็คือจะเป็นตัวคลาส Bouncer กันบ้างนะครับสำหรับตัวคลาส Bouncer เนี่ยผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่เหมาะกับการสู้กับตัวบอส แล้วก็ถ้าหากมีชิ้นส่วนเยอะเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความน่าใช้เข้าไปอีกนั่นเองนะครับ ก็เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็นตัว skill ที่มันจะเป็นการเพิ่มค่า down ก็คือเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยมีการล้มที่แบบเร็วขึ้นมานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Physical Down แล้วก็ Element Down ด้วย ซึ่งตอนเลเวลสิบห้า นั้นจะมีการเพิ่มค่า down เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง แบบกันเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้การโดยแบบเป็นอ่าแบบทางกายภาพ หรือว่าเป็นทางท่าเป็นเวทเนี่ยก็คือมีผลกันทั้งคู่กันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว skill ที่ถ้าหากว่าเราทำการหักชิ้นส่วนของ monster ตัวนั้นได้ ซึ่งส่วนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ตัวบอสกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราหักชิ้นส่วนบอสได้ปุ๊บมันก็จะทำให้เราจะสามารถโจมตีใส่ monster ตัวนั้นน่ะได้แรงขึ้น แล้วก็ยังลดความเสียหายจาก monster ตัวนั้นน่ะเพิ่มขึ้นอีกด้วย แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่มัน stack กันได้ด้วยนะครับ ก็คือยิ่งหักมากขนาดไหนเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มเอฟเฟกต์มากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าจะสูงสุดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนเลเวลห้าเนี่ยถ้าหากว่ามีการหักชิ้นส่วนครบ สาม ส่วนปุ๊บ หมายความว่าเราจะโจมตีแรงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการรับความเสียหายจากตัว monster เนี่ยน้อยลงไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นสอง skill ที่เหมาะกับการต่อสู้กับตัวบอสเลยนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวคลาส Wager สำหรับคลาส Wager นะครับผมจะนิยามไว้ว่าเป็นคลาสที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอาตัวรอด เป็นคลาสที่ทำให้เราสามารถ survival ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เริ่มจาก skill แรก ก็จะเป็นตัว skill ที่ถ้าหากว่าเราได้รับความเสียหายมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะมีโอกาสที่เราจะได้เลือดคืนมานั่นเองนะครับ ซึ่งที่บอกไว้ก่อนว่าเป็นโอกาสนะ ซึ่งโอกาสเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของตัว skill ตัวนี้ ซึ่งตอนเลเวลสูงสุดนะครับ ก็คือจะเป็นเลเวลสิบที่จะมีโอกาสติดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีการเพิ่มเลือดกับเราเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของเรานะครับ แล้วก็มีการติด cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะ แล้วก็ถัดมา skill ที่สอง จะเป็นตัว skill ที่ถ้าหากว่าเรามี เอช พี น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว skill นี้ก็จะทำงานก็คือจะมีการทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลง แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งานเรสตาไซกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนเลเวลห้าเลเวลสูงสุดนั้นก็คือจะมีการได้รับความเสียหายน้อยลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวเลสไซนั้นจะสามารถใช้งานได้ดีขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมา ก็เป็น skill ที่ส่งผลต่อตัวเลสาไซซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนเอฟเฟกไปเลยนะครับ ก็คือตามปกติเนี่ยตัวเลสาไซไอเทมฟื้นเลือดนั้น มันจะเป็นการกดใช้งานหนึ่งทีแล้วก็แบบเพิ่มเลยแบบแรงๆหนึ่งทีใช่ไหมแต่นี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่เลย ก็คือจะเป็นการที่ลดประสิทธิภาพลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวเลสาไซเนี่ยมันจะค่อยๆทำการฟื้นเลือดให้กับเราทีละนิดทีละนิดทุกๆวินาทีเป็นเวลาสิบวิเนี่ยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนเลเวลสูงสุดนั้น มันจะมีการเพิ่มเลือดครั้งละ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตอนช่วงระยะเวลา สิบ วินาทีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องของปริมาณ เอช พี ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ซึ่งนี่ก็สามารถทำการอัพเต็มไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็น Lucky Sign ก็คือเวลาที่เรามีการใช้งานตัว Reza Sign หรือไม่ก็เป็น Reverser Sign นะครับ ก็คือไอเทมฟื้นเลือดกับไอเทมชุบนะ ซึ่งนี้นะครับมันจะเป็น skill ที่ทำให้มีโอกาสที่เราจะใช้งานแบบฟรีๆ โดยที่ไม่เสียตัวไอเทมกันเลยนะครับ ก็อย่างเช่นหากว่าอัพไปเลเวลห้าก็จะมีโอกาสที่จะไม่เสียไอเทมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ก็เป็น skill ที่ถ้าหากว่าแบบไม่ต้องการเล่นคาร์เป็นหลักนะ ก็สามารถเอาอา skill อะมาลงทั้ง สี่ ตัวนี้กันได้ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพตอนที่เลือกมาเป็นตัว sub class นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวคลาสใหม่คลาส slayer นั่นเองนะครับ ซึ่งคลาส slayer เนี่ยนิยามของมันก็คือเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับอัตรา critical นั่นเองนะครับ ก็เริ่มจากตัว Critical Up ตัว Critical Up นะครับก็คือจะมีการเพิ่มอัตรา Critical ให้แบบดื้อๆเลยนะ ซึ่งนี้เนี่ยมันจะมีการเพิ่มให้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ตอนเลเวลสิบห้า นะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว skill ที่ถ้าหากว่าเราไปสู้กับตัวบอส ก็จะมีการเพิ่มอัตรา critical ให้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลสิบ นะครับ ซึ่งก็คือถ้าหากว่าเลือกไป sub class นะสอง skill เนี่ยก็คือจะมีการเพิ่มอัตรา critical ให้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมา ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Critical Hit พี พี Gain ก็คือเวลาที่เรามีการโจมตีติด Critical นะครับ มันจะมีโอกาสที่จะมีการฟื้นเรื่องเกี่ยวกับ พี พี ให้กับเรา ซึ่งตอนเลเวลห้าเนี่ย โอกาสติดของมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็จะมีการติด cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินาที แล้วก็จะมีการเพิ่ม พี พี ให้เนี่ยอยู่ที่บวก สอง ต่อครั้งนะครับ ก็คือถ้าหากว่ามีการโจมตีติด Critical ปุ๊บก็มีการเพิ่ม พี พี ให้อีก สอง พี พี แล้วก็มีการติด cooldown เล็กน้อย แล้วก็ถามว่าโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีการเพิ่ม พี พี เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือส่วนของตัว skill ของ Class Slayer ที่ถ้าเลือกไป sub class เนี่ย ก็คือเป็นการเพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ พี พี ตอนที่มีการโจมตีติด critical นั่นเองนะครับ อ่านี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัว skill ของทั้ง สิบคลาสในตอนนี้ที่มีการเพิ่มเอฟเฟกต์กับเรายังไงกันบ้าง ก็ตามที่ผมพูดถึงกันไปเลยนะครับแล้วก็ปัจจัยข้อสุดท้ายในการเลือกเล่นตัว sub class ข้อที่สามนะครับ ก็คือเราต้องการจะเก็บเลเวลคลาสนั้นๆนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่เราเลือกตัว sub class มานะครับ มันจะมีการได้รับ อี เอ็กซ์ พี ตามไปด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะได้รับจากที่ตัว main class ได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การแบ่งด้วยนะ ก็คือสมมติว่าตัวคลาสหลักของเรานะครับ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี มา หนึ่ง ล้าน อี เอ็กซ์ พี ก็คือมันจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ไปหนึ่งล้านเต็มๆเลย แล้วก็ตัว sub class ของเรานะครับ ก็จะมีการได้รับไป ห้าแสน ประมาณนี้ ก็คือมันจะมีการได้รับเพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ตัว main class ได้ แล้วก็ไม่ใช่การที่แบ่งจาก main class มา ก็คือได้รับแบบเต็มๆกันไปเลยนั่นเองนะครับ ก็เลยจะเป็นเทคนิคอันนึงที่สามารถช่วยเพิ่มเลเวลคลาสอื่นที่เราอาจจะไม่ได้เล่นเป็นหลักกันได้ แล้วก็ตัว sub class นะครับจะสามารถรับ อี เอ็กซ์ พี แบบนี้ได้จนถึงแค่เลเวลสูงสุดตอนนั้นลบห้านะครับ ก็คือตอนเนี้ยเป็นเลเวลเจ็ดสิบหมายความว่าตัว sub class ก็จะสามารถรับ อี เอ็กซ์ พี ได้จนถึงแค่เลเวลหกสิบห้าเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นต้องมีการเปลี่ยนเป็นคลาสหลักแล้วก็มาเก็บเลเวลกันต่อประมาณนี้นะครับ และถ้าหากมีการอัปเดตเลเวลเจ็ดสิบห้าเข้ามาแล้ว ตัว sub class เนี่ยก็สามารถรับ อี เอ็กซ์ พี ได้จนถึงเลเวลเจ็ดสิบประมาณนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับอัปเดตในอนาคตด้วยว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงส่วนนี้กันก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยให้จำไว้ก่อนว่าจะเป็นเลเวลสูงสุดลบห้าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปัจจัยทั้งสามข้อในการเลือกเล่นตัว sub class นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวอาวุธที่จะใช้งาน จะมีเรื่องของตัว skill ที่จะมาช่วยเสริมเพิ่ม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเก็บเลเวลคลาสอื่นที่เราอาจจะไม่ได้เล่นเป็นหลักประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปัจจัยสามข้อที่เป็นการเลือกตัว sub class ใครที่สนใจเรื่องไหนเป็นหลักเนี่ยแบบว่าต้องการใช้อาวุธตัวนี้เท่านั้น ต้องการเน้นตัว skill มาเพิ่ม หรือว่าจะมาใช้ในการเก็บเลเวลเนี่ย ก็สามารถเลือกตัว sub class อันนั้นน่ะไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน